อง สาม
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ ลิ้นพามาเบิ่งอันนี้ นี่คือหมาลิ้นนะคะ นี่คืออีรวย เมื่อกี้นี่มันมาฮ้องเอิ้นลิ้น มันเข้าไปในเฮือนมาเอิ้นลิ้นแล้วมันก็เอิ้นคำใสนำ
แม่น
เสียงฮ้องมันสิแปลกๆ อ่ะ
แปลกๆแล้วก็
บัดนี้ลิ้นก็คิดว่ามันต้องมีอีหยังแท้แน่นอนนะคะ มันอาจสิมาบ่รู้แปลกๆ ลิ้นก็เลยบอกว่า หรือว่ามันไปบอกว่าอีหวานหมาอีกตัวหนึ่งมันสิคลอดแล้ว
มันจะคลอดแล้ว
นี่
นี่เบิ่งอาการมันผิดปกติเนี่ย
มันแล่นอ้อมบ้านเมื่อกี้เนี่ย นี่มันผิดปกติ ไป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 เบิ่งไปไป
ไปไปอยู่หม่องไหนพาไปที่ละเร็ว
ไป
พาไปเร็ว
เมื่อกี้มันย่างอ้อมเบิ่งแล้วรอบนึง ที่จะพามาเบิ่งนี่
เห็นรอย
มันเห็นฮอย
มันก็จะมีเส้นในมันนั่นนะเนาะ
นี่
นี่
นี่ แสดงว่านี่ อีหวานน่าสิคลอดแล้ว อันนี้อีหยังน้ำคร่ำบ่เหรอ
บ่ฮู้ว่ามันดำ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 แดงแดงๆคือเลือดคืออิหยังไปจั่งซี้
ดำๆแดงๆ บาดนี้นี่เสี่ยปุ๊แล้วปิดประตูเมื่อกี้น่ะ อีหวานน่าสิเข้ามาบ่ได้อ๋อเปิดแล้วได้บ่ได้เปิดเมื่อกี้น่ะ
หือ
ไอ้ปูแล้วเปิดไว้เห็นบ่
มันเปิดแนวนั้นอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าอีหวานมันไปอยู่ไสเท่านั้น
ห้องเอิ้นมันก่อน
หมูหวานหมูหวาน มันจะหลีเด้ครับพี่ดิน มันเจ็บท้องมัน
เดี๋ยวพี่เบิ่งก่อนข้างนอกมันมีมันอยู่บ่
พู้นน่ะเบิ่งมันแล่น <laughs> เอ้า
เดี๋ยวครบบ่ อุ้ยอีหวานอีหวานคลอดอีหลีนี่มันบ่แม่นหมาอีกตัวนึงมันบ่แม่น
อืม
มันคลอดมันเอิ้นลิ้นเมื่อกี้เนี่ยมันฮ้องเอิ้นเดี๋ยว มันคลอดแท้แน่นอนเมื่อกี้มันเข้าไปในบ้าน มันเข้าไปนอนอยู่มุงผ้ามันเข้าไปในบ้าน
แล้วมันสิคลอดอยู่หม้องใดล่ะบาดนี้
บัดนี้นี่ฝนก็ตกฝนตกนี่ มันสิคลอดหม่องใดว่าอีรวยมาฮ้องเอิ้นอีรวยมาฮ้องเอิ้นบอก
เอาพี่ดินเอาไฟนี่เงี่ยงเบิ่งนำใต้แคร่นำหยังนี่ มันจะมักอยู่นำซอกนำหลืบ
เรียบร้อยแล้วมัน
เห็นไหม
คลอดอยู่ไหนวะ บ่แม่นไปอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ผมคิดว่าน่าจะอยู่นอกบ้าน
แม่น
เพราะว่าเราเอาตัวที่มันส้นออกเบิดน่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ไสรวยอีหวานอยู่ไสรวย
รวยก็พาไปติล่ะ
บ่แม่นอยู่ข้างหลังอันเพิ่นบอก
ผมคิดว่าน่าจะอยู่ทางใต้อันนั้นล่ะ
ใช่อันนี้บอก
บ่ครับ อันทางนอกอะนะครับพี่ดิน
เดี๋ยวพี่เบิ่งทางนี้ก่อน
บ่ซั้นก็กอหัวสิงไคไปจั่งซั้น แม่น เพราะว่ามันต้องบังมันอีหลีเดะครับ บังแดดบังฝนจั่งซี้นะ
แท้คลอดแท้แน่นอน
แม่น มันม่วนอยู่มื้อนี้มันหาหม้องลี้อยู่
มันอันฝนกระตกแล้วเราจะคือมันไปอยู่หม้องใดได้บาดที่เหนียว โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
อือ อีหลีตั่วล่ะ นั่นว่าแล้วตั่ว
นี่นี่นี่
นี่มาแล้ว
เรียบร้อยมันคลอดแล้วคลอดแล้วนั่น
กำลังคลอดจักโตน้อ อันอีรวยนี่ก็บ่รู้จักจังแทนที่สิย่างมาดมแล้วก็แล้ว กำลังคลอด
ได้แล้วนั่นเรียบร้อยแล้วจากโตขึ้นนั่น มาดำมีต่างหากมาจากไสละมาดำน่ะ
สีดำมา
มันเข้าไปหาพี่พี่ว่ามึงสิคลอดแล้วเป็นบ่นี่ฮันดอก จากตัวพวกค่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อโอ้ยฝนที่ตกใส่มันบ่เนี่ยฮะ
เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่ง เดี๋ยวมันจะคาบเข้าไปเองครับพี่ริน
โอ้ยนี่โลกนั่นมันคิดโลกอยู่นั่น
แม่นครับ ปกติ เออ มาอยู่จักตัวล่ะ
เดี๋ยวจะฟังไปเบิ่งใส่ปล่อยมันซะ
เนาะ
ให้มันคลอดตามธรรมชาติมันซะคือว่าโอเคก็คือว่าเห็นแล้วนะคะอันนี้ก็น่าที่เป็น อันนั้นหลักของมันแล้ว
มัน น้ำคร่ำ
อีรวยมันไปเอิ้นมันแลนเข้าไปเอิ้นในห้องในบ้านลิ้นอยู่ห้องในบ้าน โอเคก็คือว่าเดี๋ยวลิ้นจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้ว่าคลอดจากโตนะคะคืนนี้ปล่อยเราไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่อยากไปกวนนะคะ
แม่นครับ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ลูกอีหวานนะคะมานักล่ามาในพานไปไหวเด้อค่ะเด้อติดต่อลิ้นมาได้นะคะอ่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ